ท่านผู้ชมครับ
ไปช่วยชีวิตมันได้
ตอนนี้มาเบิ่งเด็กๆครับ
อุ้ย
เด็กๆเล่นไหนๆเขาดูหน่อยเล่นอะไรครับ
เอา
เขาเรียกว่าอะไร
แบบ
กินูน นี่แมงกินูน
แมลงจีนูน
แมลงกินูนเอาแบมือออกแบมือออก
จ้า
แบมือออก แมงกินูนครับไปเดี๋ยวไปเล่นกับน้อง ท่านผู้ชมครับตอนนี้ พาท่านผู้ชมมาเบิ่ง เด็กๆครับเด็กๆเด็กๆกำลังเล่นกัน นะฮักนะฮักครับ
มันก็ขูด
มี พี่สาว
ไปหาอีกครั้งเฮ้ย
แล้วก็ น้องๆแล้วก็ มี
ไป
ลูกสาว
เดนเนลกับเกอยากจะไป
มีน้องสาวอีก คนหน่อยครับ
ไม่พี่หาแล้วหาไม่เจอ เฮ้ย
น่ารักครับ เด็กๆ มากับคุณพ่อคุณแม่มาเที่ยวมานาเฮา ว่าไงคะว่าไงคะ
แมลงกินนูนเล็ก
กินนูนเล็กอ้าว ตัวเล็ก ครับ
ได้ตัวเล็ก
แมลงกินนูนเล็ก
ได้ดูตัวเล็กแย่นะมันหายไปหมดแล้วอ่ะ
เกรซมาเที่ยวนี่สนุกไหมคะ
สนุกค่ะ
สนุกเนาะ
ไม่เจอ
เมื่อคืนนี้นอนหลับฝันดีไหมคะ
ฝันดีมาก
อ๋อนอนหลับสบาย
เลย
ฝันจริงๆเหรอ
ฮะ
ฝันจริงๆเหรอ
ไม่ได้ฝันร้ายเลย
ไม่ฝันร้ายหมายว่านอนหลับ
มันมี6 ตัว
สบายนะคะ
เจจังนั้น
ทั้งหมดนี่พี่สาวเกรซพี่สาวคนใหญ่ครับ
ด้วย อีกตัวนึงหายไป
เอาคนที่สองชื่ออะไรนะคะ
คนที่สองชื่อแดเนียล
แดเนียลคนที่สามล่ะ
คนที่สามชื่อพีเจ
อะไรนะ
พีเจ
พีเจ คนที่สี่
ยิเล
อ๋อคนที่ห้า
ฮันนา
ฮันนานี่ครับคนที่ห้า ทั้งหมดมี5 คนครับ เล่นน้ำกัน อย่างดีเลยครับ เป็นอย่าง จังให้พี่สาวเขานับ เพราะว่าท่าน ผู้ชมอาจจะสงสัย นี่นะครับคุณพ่อคุณแม่เพิ่นมีลูก5 คนครับ
ของมันหายไปแล้ว
ผมก็งงว่าในสมัยนี้ เด็กน้อยที่
เนี่ยแหละ
มีลูกเด็กน้อยที่
เฮ้ยประตูไข่
มีคุณพ่อคุณแม่ที่มีลูกทั้ง5 คนนี่
มันใหญ่มาก
มันหายากครับแล้วก็ทั้ง5 คนนี่เล่นน้ำกันอย่าง บ่กวนกันครับ นี่
ไหนเนี่ย
นะฮักนะฮักครับ
ไหนเนี่ย
เล่นกัน
ดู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 
เบิ่งครับเพื่อเล่นน้ำกัน
เฮ้ยนะ อย่า มันก็จะเล่นลูกบอล
เอาแล้วคนเล็กล่ะ มาหา พี่ๆมา
เฮ้ยมันกระตุกกระติกอยู่ มันเล่นสนาม
เล่นอะไรคะ
แล้วก็
คนเล็กก็เล่น
เจ๊ดูดิ
จิตใจบ่งอแงครับ เล่นน้ำกัน
เรารับออเดอร์ให้ช่างไหมหรือว่าเราทั้งทำทั้ง
บ้านเฮาก็ว่าเล่นน้ำกันเหมาะๆแม่ๆเนาะ
ทำไมมันนิ่งอย่างนี้อ่ะเนาะทำไมตัวนี้นิ่งจัง
ไหน เล่นเลยขอดูหน่อย
มันนอนนะ ใช่เพราะมันเนี่ยไงมันนอน มันนอน
ไหนดู
มันนอนก็ดู
อ๋อ
เฮ้ยมันขี้ใส่มือหนูเฮ้ย
ไหน
มันขี้ใส่มือหนู
เป็นที่นู่นครับ
ไปล้างมือเลยจี ไหน ไหนอะ
เอามา
ไอ้คนเล็ก
มาหาพี่ๆมา
ไปบ้านแล้วโอ้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนี่มัน
นี่
เว้ย
ไอ้น้องคนเล็กอายุกี่ขวบนะคะ
อายุ 1 ขวบ 5 เดือน 5 เดือน
1 ขวบ 5 เดือน เก่งเก่งเก่งค่ะ
มานี่เจ๊เจ๊เจ๊ดูเจ๊ดูนี่ เอามือ เอามือมาเนี่ย ไปตายเลย
ท่านผู้ชมสงสัยบ่ครับว่า ไปยังเด็กๆลูกทั้ง5คนนี่คือคุยกันอย่าง มีความสุขครับ เดี๋ยวมื้อหน้าสิ ให้ท่านผู้ชมได้มีโอกาสคุยกับพ่อกับแม่ เด็กๆนะครับว่า เพิ่นเลี้ยงวิธีใด เด็กเด็กบ่กวนกัน อยู่นำกันแบบ มีความสุขครับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย จะไปล้างมือออกให้อ่ะคนที่
ระหว่างคนแรกกับคนสุดท้องนะครับ คนที่1กับคนที่5ผู้หญิง2ผู้ชาย3ครับ
เดี๋ยวเข้ามาอย่างเงี้ยเข้ามา
ไม่อย่าทำแบบนั้น
กินหอยจูบ
ว่าโอ้ยนี่
เอาเอา
โอ้ยมันจะคุย
เอา
เดี๋ยวนี้
เอา
คืออย่างนี้ร้านเรามันเล็กๆใช่ไหม เราไม่สามารถ
ครับ
แยกกาแฟได้
ไหนไหนไหนอะไร
เราไม่สามารถที่จะแยกว่า
กินูน
แมลงจีนูน
แมลงกินูน
แมลง
แมงกินูน
เออ
ครับ
หาเล่นอยู่นี่ก่อนนะเดี๋ยวพี่ป๊าป้า
มื้อหน้าสิพาท่านผู้ชม มาเรียนรู้มาศึกษานะครับว่าเพิ่นเลี้ยงวิธีใด เด็กๆ ยังสามารถอยู่ร่วมกันได้ครับ แบบ สามัคคีกันถ้อยทีถ้อยอาศัยกันฮักกันนะครับ ไหน
มาใส่นมอ่ะแล้วกินกันแบบบางๆอะทุกวันเนี้ย นี่มันเหลือแต่แบ็คอะไรนะร้านอะไรอ่ะ Coffee Today
เขาเล่นกินูนครับ
อะไรเงี้ยที่กรุงเทพอ่ะ
นี่
อังกินูน
แมงกินูน สนุกไหมครับ
สนุก
สนุกครับ ไหนไหนแดเนียล
นี่มันขุดตูดตัวเอง
คนนี้ชื่อแดเนียลใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ครับ นี่ ครับโอกาสต่อไป สิพาท่านผู้ชม
เฮ้ย
ไปพบกับพ่อแม่เขา
เฮ้ย
ว่า
อีกตัวหนึ่งมันนอน
เพิ่นเลี้ยงวิธีใดลูกจัง น่าฮักน่าฮักขนาดนี้นะครับ เห็นแต่สมัยก่อนที่ มีลูกหลายๆนี่คนสมัยก่อนนี่เด็กก็เล่นนำกัน แต่ปีนี้ ทุกมื้อนี่หาบ่เห็นครับ หาบ่ค่อยได้ว่า คน ที่ สมัยนี้ที่มีลูกหลายขนาดนี้ แล้วก็บ่ง่ายนะครับ ว่าเฮ็ดจั่งใดเด็กน้อยสิบ่เล่นโทรศัพท์ อยู่นำกันแบบนี้ บ่ค่อยได้จับโทรศัพท์ บ่รู้จักโทรศัพท์
บราซิลเป็นยังไงโคลอมเบียเป็นยังไง
โอกาสต่อไป ก็สิเชิญท่านผู้ชมมาคุยกับพ่อแม่
อันนี้มันเลย
นะครับ
มาพวกอะไร
ว่าแต่ท่านผู้ชมกดติดตาม
ตู้มันแต่งงาน
ในช่องมานะให้อะไรนะ
แต่งงานกันทำไม
แต่งงานกัน
มัน แต่งงานกัน
ขอท่านผู้ชม
แปลว่า
ท่านผู้ ชมที่กดมาเจอช่องมาเฮาก็ขอให้
มันตีกันมันสู้กัน
กดติดตามให้
มันสู้กัน
ช่องพ่อศักดิ์แม่แก้วนี่นะครับเพื่อว่า
สู้กัน
สิได้ มีโอกาสได้คุยกับคุณพ่อคุณแม่ของเด็กๆทั้ง5คนนี่ครับ ขอขอบคุณครับท่านผู้ชมครับ
ยิงแดเนียลไปด้วย
สวัสดีครับ